นี้ผมก็อยู่กับช่องต้นสนมั่งใหญ่ครับวันนี้ผมก็อยู่บ้านฝ้ายเดี๋ยวขอรีวิวบ้านกันครับ
We got history, got me feeling the nostalgia when you look at me. Thinking about what could have happened or what could have been. Finally, your face, I know ain't that a sight to see. Take my time, then take your clothes off one more time, maybe. Acting like you don't recall it ain't impressing me.
ตอนนี้ก็รีวิวบ้านเสร็จนะครับแล้วก็มีคนรับใช้นะครับเราเล่นแล้วเล่นคือน้องผมเองคือฝ้ายนะครับ
Didn't
เดี๋ยวน้องผมก็จะขึ้นปสามนะครับ มันไม่เรียนปสามพอคือแบบ ให้โรงเรียนปิดใช่ไหมครับ มันก็จะขึ้นปสามให้โรงเรียนปิดอีกครั้ง น้องก็ขึ้นปสี่ผมก็เป็นน้องฝ้าย
ไม่ใช่แล้วยัง
นี่ขึ้นปสองอยู่ไหมเนี่ย
เออก็ปสองเองปสามพอเปิดเทอมอีกครั้งนึงใช่ปะล่ะ
มึงก็ขึ้นปสี่มึงก็ขึ้นปสาม
ปสามเองปสี่แล้วอีกเทอมนึง
Throw your hands up if you with it.
ค่อย
Drop it.
ถ้าไม่มีรถนะ เริ่มเลย